พี่เบิร์ดเขาแค่อยากไปเที่ยวไปพักผ่อนคุณพี่คนพักใจเฉยๆไม่มีทางที่พี่เบิร์ดจะฆ่าตัวตายวันนี้เหรอคะก็จำนวนการ์ดจะมีเยอะมากขึ้นค่ะแล้วก็จะแบ่งเป็นโซนกันว่าอะไรยังไงใครยืนตรงไหนดูแลงานส่วนไหนอะไรแบบนี้ค่ะ
อันนี้คือส่วนเดียวที่เราคิดว่ามันเป็นจุดที่เรากังวลอยู่จากงานทั้งหมด
ก็คือ staff ทั้งหมด มีโมแม่นาฮิปโปที่คอย control กันอยู่นะคะ แล้วก็ในส่วนของงานภาพนิ่งและวิดีโอ ก็คือในงานที่ถ่ายเหมือนที่พี่ๆเห็นแหละที่หนูพยายามแบบ ถ่ายตรงนั้นเก็บตรงนี้อะไรแบบนี้ค่ะ
พี่ขออนุญาตถามเพิ่มเติมนิดนึงคือล่าสุดทางจิตแพทย์แสดงความเป็นห่วงมาจากคำพูดของเบิร์ต
ไม่จริงไม่จริงพี่เบิร์ดไม่เคยคิดฆ่าตัวตาย
เขาไม่เปรยเปรย
ไม่จริงเลยมันจะบอกว่าพี่เบิร์ดเขาแค่อยากไปเที่ยวไปพักผ่อนคุณพี่คนพักใจเฉยๆไม่มีทางที่พี่เบิร์ดจะฆ่าตัวตาย
เขามีพูดคำพูดอะไรแบบ
ไม่เคยมีคำพูด
ไม่มีค่ะ
น่าเป็นห่วงไม่มีเลยเนาะ
ไม่มีหนูก็ยังงงอยู่ว่าอะไร ก็คือแบบเนี่ยกลับจากงานก็ยังแบบ เราว่าเราก็คอยดูแลพี่ตลอดนะไม่มีนะคะ
สภาพจิตใจเป็นไงตอนนี้เขา
เขาก็ยังแย่อยู่แหละแต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นว่า จะต้องฆ่าตัวตายหรืออะไรไม่มีนะคะ
คือจากประโยคที่บอกว่าเดี๋ยวพอเสร็จงานแล้วก็จะไปคือประโยคนี้ไม่ต้องไปตีความคิดลึก
จะไปแล้วนะ
ไปพักงานไปพักใจ ไปไหน
คือยืนยันเลยใช่ไหม
เขา ก็จะปลีกวิเวกไปเที่ยวของเขาไปพักผ่อนของเขาให้แบบ ให้ตัวเองโอเคขึ้นมันก็เหมือนเวลาเราแบบเราเครียดกับอะไรเราไม่ไหวไม่โอเคกับอะไรก็อยากจะไป ทิ้งตัวอะไรแบบนี้มากกว่าไม่ใช่ความหมายแบบนั้นแน่นอนค่ะ
ขอถามเรื่องรูปถ่ายนิดนึงค่ะเมื่อกี้
คุณโมคะเห็นล่าสุดคุณแม่จะอายัดศพอะค่ะคุณแม่จะอายัดศพคุณแตงโมตรงนี้เราทราบรายละเอียดหรือยังคะ
อ่า ก็รอประกาศอย่างเป็นทางการดีกว่าค่ะ
ซึ่งเราเห็นด้วยใช่ไหมคะกับกรณีการตัดสินใจของคุณแม่อันนี้
เรื่องอายัดศพเนี่ย
หนูดีใจมาก
อืม เพราะว่า
ค่ะ
ก็คืออยากให้มีการพิสูจน์ซ้ำถูกไหมคะ
หนูดีใจมากหนูพูดแค่นี้หนูดีใจมากถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงๆ100%ชัวร์นะ
อืม
ดีใจมาก
แปลว่าตัวโมเองก็ยังรู้สึกข้องใจกับเรื่องบาดแผลบนร่างของพี่โม
ไม่รู้ว่าเราอยู่กับพี่เรามา
อืม
ไม่รู้ดิ
อืม
ถ้าสมมุติว่าเป็นแบบนั้นจริงๆแสดงว่างานพิธีฌาปนกิจอย่างเงี้ยมันก็ต้องเลื่อนออกไปอีกถูกไหม
ยินดีค่ะ
ไม่เป็นไรเลยเนาะ
ยินดีไม่เป็นไรเลยยินดี
แต่เบื้องต้นก็คือยังไม่ได้คุยกันเลยในเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
คือมันมีการพูดคุยแหละค่ะแต่ว่าแค่เราประกาศอย่างเป็นทางการว่า ว่าทุกอย่างจะออกมายังไงอะไรแบบนี้ค่ะเราประกาศอย่างเป็นทางการหนูก็รอเหมือนกัน
อืม อืม ได้คุยกับคุณแม่ไหมว่าเออขอบคุณที่ความเป็นธรรมพี่โมหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือในส่วนของคุณแม่
อืม
โมจะคอย support และให้กำลังใจอย่างเดียว
อืม
เราจะไม่ไปแตะเรื่องอะไรที่มัน sensitive ละเอียดอ่อนอะไรเงี้ยโมจะไม่แตะเรื่องนั้นกับแม่
อืม อืม
แม่อยากให้ดูแลเรื่องไหนอยากให้ support เรื่องไหนก็ทำตามที่คุณแม่บอกจบเลย
อื
พี่ขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึ่งถึงเรื่องแหวนค่ะเพราะว่าเมื่อกี้เหมือนเบิร์ดบอกว่าจริงๆมันไม่ใช่แหวนเขา
ม
ก็เหมือนแฟนทำให้กันก็พูดแซวๆกันเฉยๆใช
แต่เหมือนกับว่าเขาบอกว่าเป็นแหวนจากรุ่นน้องคือเป็นคนทำให้
่ ใช่ค่ะร้านรุ่นน้องพี่เบิร์ดทำ ใช่พี่เบิร์ดไม่ได้ทำเองนะทำไม่ได้หรอกทำเอง
แต่คือ
สั่งร้านจิวเวลรี่
แต่หมายถึงว่าเบิร์ดเป็นคนไปสั่งทำหรือว่ารุ่นน้องคนนั้นทำมาให้เองเลยอะไรอย่างเงี้ย
คือเหมือนน้องเขาอยากทำมาให้เพราะว่าพี่โมอยากได้แหวน เขาก็เออเนี่ยพี่โมอยากได้แหวนใช่ไหมอะไรหนูทำมาให้นะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ยืนยันคำพูดเมื่อวานใช่ไหมคะที่เบิร์ดเดินมาบอกกับโมว่าเราแต่งงานแล้วนะ
มันเป็นการแซวว่าแบบเฮ้ยเฮ้ยเห็นยังเดินไปดูดิเราเอาแหวนมาไว้นะเว้ยเรา อะไรอย่างเงี้ยแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยแต่มันคือแบบก็พูดกันอะไรอย่างเงี้ย
เพราะควรจะไป
ก็ไม่คิดว่าจะเล่นเป็นจริงเป็นจังกันนะเนี่ย ไม่ได้พูดคุย แล้วก็ไม่ได้ไปอยู่ฝั่งที่พวกเขานั่งกันก็คือหนูก็อยู่ฝั่งของทางพี่เอสุภชัยก็ดูแล
อืม อืม
take care แขก VIP ไป
อืม
แล้วก็ คอยดูเรื่องคุณแม่เดี๋ยวคุณแม่แบบความดันขึ้นเดี๋ยวคุณแม่จะเป็นอะไรไหมเท่านั้นค่ะ
อืม
แต่ว่าในส่วนตรงนั้นน่ะ หนูไม่อยากยุ่งเอาจริงๆคือ หนูก็ไม่อยากยุ่งตั้งแต่กติกมาแล้วว่าพี่นึกออกไหมพี่กติกมา
อืม
<laughs> หลบกินข้าวดีกว่าจบอะไรอย่างเงี้ยเราอยากให้งานออกมา perfect ที่สุด
คือเราตั้งใจที่จะเลี่ยงไม่ไปเผชิญหน้าเลยดีกว่า
ไม่อยากเผชิญหน้าอยากให้งานมันดีอยากให้งานมัน flow อยากให้งานมัน perfect ถ้าเกิดเจอในแบบที่ไม่ใช่งานตรงเนี้ย
อืม
ก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบเมื่อวานก็ได้
อืม
นึกออกไหม แต่ว่า อันนี้คือมันงานพี่อ่ะเราเคารพแล้วก็ให้เกียรติงานมากพอสมควร
อืม
เลี่ยงดีกว่าจบ
กลัวจะเหมือนอย่างที่เราเคยบอกว่าเดี๋ยวจะปะทะอะไรกัน
การปะทะของโมคือโมถามโมอยาก
อืม
อะไรที่เราคาใจเราอยากถามเท่านั้นเอง
อืมอืมอืม
อยากจะถามว่าอะไรครับพี่โม
คำถามแรกถ้าได้ถาม
ไม่ โอ๊ยไม่ดีกว่า
แล้วเขาได้แจ้งทีมงานก่อนไหมคะว่าเขาจะมา
ไม่ดีกว่า แจ้งก่อนไหมไม่ทราบแต่มีคนแจ้งโมล่วงหน้าประมาณ10-15 นาทีว่า เดี๋ยวมานะแต่ว่าทางฝั่งนู้นนะคุณแม่เป็นคนบอกว่า
อืม อืม
เดี๋ยวคนนี้คนนี้จะมา
อืม
ฝากด้วยนะลูกแล้วก็โอเคค่ะจบ
อืม ตอนนี้ยังเหลือ
ก็ไม่ได้ถามอะไร
ตอนนี้ยังเหลืออีกหนึ่งคนบนเรือคือคุณแซนได้ติดต่อมาไหมคะว่าจะมาวันนี้หรือพรุ่งนี้ยังไง
ไม่รู้พี่ ปล่อยมันบ้งไปเหอะคนนั้นน่ะ
อื
เออ
ม
ในฐานะที่โมคอยดูแลสุขภาพคุณแม่อยู่ตอนนี้ สภาพจิตใจคุณแม่เป็นยังไงบ้างครับ
คนเป็นแม่เนอะพี่หนูเข้าใจเลยนะจริงๆ ต่อให้จะมีกระแสอะไรเข้ามาสุดท้ายแม่ก็รักลูกแหละเออคนเป็นแม่ก็ต้องมีความเป็นแม่อยู่บ้างแหละเธอ
คือโมเชื่ออย่างนั้นใช่ไหมคะว่ากระแสสังคมเขาจะไม่ได้พุ่งเป้าไปที่ตรงนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ตรงไหนคะ
ที่หมายถึงว่าไม่ได้เชื่อว่าคุณแม่จะมีความรู้สึกที่เป็นห่วงเป็นใยน้องโมจริงๆหรือว่ามีความรักต่อน้องโมจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
มันละเอียดอ่อนนะพี่ก็พูดยากแต่โมยังเชื่อในสัญชาตญาณของคนเป็นแม่ที่ สุดท้ายก็คือแม่ลูกแหละเราก็ทำอะไรไม่ได้ ขนาดหนูก็ยังไม่อยากเข้าไปแตะเลยนึกออกป่ะ สุดท้ายแล้วเราก็คือคนนอกอ่ะ เราก็ไม่ใช่น้องสาวแท้ๆสักหน่อยนึกออกไหม
อืม
ก็ได้แต่แบบ จับมือพี่ต่อยคุยกับพี่ต่อยว่าเออพี่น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 ะ รู้กันอะไรอย่างเงี้ยแบบ โอเคนะพี่อะไรอย่างเงี้ยให้กำลังใจพี่ต่อยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โอเคครับ
ขอบคุณนะคะคุณโม